วันนี้นะครับ ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณ
แล้วเราก็อยากให้การลงทุนน่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกษียณได้เราอยากจะเกษียณไปแล้วเนี่ยเราอยากได้การลงทุนมันเป็น passive income เรา เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดี ผมเองก็มีโอกาสไปศึกษาหาความรู้ครับก็ตามความรู้เพิ่มเติมจนกระทั่ง ไปเจอคนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับก็ ไปศึกษาวิธีการจัดพอร์ตแบบ all weather นะครับของ Ray Dalio บางคนอาจจะเคยได้ยินเขาเรียกว่า เป็นการจัดพอร์ตนะย้ำว่าเป็นการจัดพอร์ตเพื่อรองรับทุกสถานการณ์เนี่ยเป็นที่มาหัวข้อที่ผมพูดแหละว่า scenario management scenario management นะครับก็คือการวางแผนจัดการกับอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้มากกว่า1กรณีหรือมากกว่า1รูปแบบไอ้ scenario management เนี่ยนะครับ มันมีประโยชน์ด้วยกันอยู่2อย่างนะที่ผมเอาความรู้มาพูดนะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่าเวลาเพื่อที่ว่าเวลาเราวางแผนล่วงหน้าเนี่ยเพื่อที่ว่า ถ้าอนาคตเกิดสิ่งที่ เราไม่คาดคิดไว้เนี่ยเราจะมีวิธีการรับมือและทำได้เลย โดยที่ไม่ต้องมารอscenario management ถดถอยนิดหนึ่งscenario management นะครับคือการวางแผนจัดการกับอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้มากกว่า1กรณี โดยที่มันมีประโยชน์อยู่2อย่างประโยชน์อย่างแรกก็คือทำให้เรา take action ได้เลยเวลาเกิดเหตุการณ์จริงไม่ต้องมารอเกิดแล้วค่อยคิดว่าทำไงดีวะอย่างที่2ก็คือการควบคุมความเสี่ยงหรือว่าการจัดการความเสี่ยงให้มันต่ำลง หัวใจสำคัญในเลเวล2การใช้ scenario management ให้เป็นประโยชน์ก็คือการมองว่า ในแต่กรณีเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้มีสินทรัพย์ไหนที่น่าจะเป็นประโยชน์ระยะยาวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกรณีนี้ในโลกแห่งการ ลงทุนจริงเนี่ยเราจะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลา ถ้าโจทย์ของเราคือทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถลงทุนอยู่ในโลกการลงทุนไปได้ยาวๆเราจำเป็นที่จะต้องคิดวิธีที่ เราจะอยู่ระหว่างทางไปให้เรามีความสุขระหว่างทาง หรือไปตลอดเพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่กับมันได้นานๆถ้าเราต้องรู้สึกว่าเราจะต้อง ทายหวยทุกวันมันอาจจะเครียดนะอันนี้คือหวยอาจจะออกแบบว่าเดือนละ2ครั้งแต่สมมติถ้าหวยออกทุกวันน่ะเราอาจจะเครียด เราต้องมาทายหวยทุกวันแล้วที่สำคัญคือเงินในกระเป๋ามันพร่องไงตอนที่มันเสียหายตอนที่มันขาดทุนน่ะ นึกออกไหมทายถูกมันก็ดีใจแหละแต่ถามว่าถ้าเราจะต้อง ทำให้มันได้กำไรสม่ำเสมอแล้วก็จะต้องอยู่กับมันไปตลอด20ปี30ปี40ปีเฮ้ยมันวิธีไหนวะ และเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญคือเราต้องโฟกัสไปที่ความเสี่ยง แต่คนส่วนใหญ่มันจะโฟกัสไปที่ผลตอบแทนไง โดยที่ไม่ได้โฟกัสเรื่องความเสี่ยง เราก็เลยพยายามจะแสวงหาหรือเลือกวิธีการลงทุนที่อ้างอิงผลตอบแทนก่อนแต่ระยะยาวเราอาจจะยืนระยะไม่ได้เราอาจจะอยู่ไม่ได้ และสิ่งที่สำคัญสิ่งที่ผมกำลังจะบอกพวกเราก็คือว่า ไอ้ความรู้ที่ผมแชร์มันไม่ใช่สิ่งที่ว่าพวกเราคิดว่ามันง่ายถ้ามันง่ายใครๆก็ทำได้เข้าใจไหม ตามกฎ zero sum game คุณไม่รอดหรอกครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันดูโอ้คุณเมธเหมือนยากจังเลยอันนั้นแหละมันก็พิสูจน์ตัวคุณถ้าคุณทำของยากได้ที่คนอื่นไม่ใช่ก๊อปปี้ได้ง่ายๆคุณถึงอยู่รอดไง แต่ถ้าคุณทำสิ่งที่ใครๆก็ทำได้แล้วคุณจะอยู่รอดได้ยังไงในโลกแห่ง zero sum game แต่ในขณะเดียวกันนะมันก็มีสินทรัพย์ที่ไม่ใช่เป็น zero sum game และคุณสามารถสร้างมูลค่ากับมันได้ก็ให้คุณเลือกให้เหมาะสมแล้วกันนะครับ